สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราพาไปชมรถไฟฟ้ากันนะคะ แล้วมาคลิปนี้ค่ะ เราจะพาไปชมรถ Hybrid กัน มีแบรนด์อะไรบ้างคะพี่นัท
อ่าค่ะ นะคะแบรนด์ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าของ Honda นะครับซึ่งจริงๆของระบบไฮบริดเนี่ยเดี๋ยวจะมีของทั้ง
ค่ะ
Toyota นะคะแล้วก็อย่างนี้เราอยู่
ค่ะ
Honda แล้วแล้วก็อาจจะมีของ Nissan ด้วย
อ่า
นะคะแล้วก็แบรนด์ต่างๆอีกมากมายเลยเดี๋ยวเราพาไปชมกันในงานต่อได้เลยนะครั
ค่ะ ไปกันเลย
บ
เราไปเริ่มกันที่ค่าย Honda กันก่อนเลยนะคะ เปิดตัวมารุ่นนี้เลยค่ะ Honda Accord นะคะ คุมพลังระบบ Full Hybrid อี เอช อี วี สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing ค่ะ และยังมี Honda ซี อาร์ วี ตัวนี้นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปแล้วค่ะ กระแสตอบรับดีมากเลยค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่บูธ Toyota ค่ะ แน่นอนเลยค่ะ Toyota Yaris Cross นะคะ ขุมพลัง Hybrid หนึ่งจุดห้า ลิตร ออปชั่นอัดแน่นมาให้เต็มคันเลยค่ะ ควบคู่ไปกับ Toyota Cross เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ภายในงานยังมีแบรนด์ชั้นนำอื่นๆอีกมากมายค่ะ เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz Audi Haval และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเที่ยวพาชมงานของเราในวันนี้
อ่านะคะหลังจากที่เราทำไปแล้วสาม อี พี นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
ค่ะ อ่ะ
รถยนต์ไฮบริด
ค่ะ
อ่านะครับผมแล้วก็อ่าภาพบรรยากาศในงานต่างๆของเรา
ใช
นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับบรรยากาศซึ่งจริงๆแล้วในงานเนี่ยไม่ได้มีแค่รถยนต์หรือรถไฟฟ้ารถไฮบริดอย่างเดียวนะครับจะมีอ่านวัตกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องหรือว่าเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถนะครับผมหรือว่าอ่าเป็นเป็นอุปกรณ์ยางยนต์อะไรต่างๆนะครับซึ่งในงานเนี่ยจะเป็นของยานยนต์ทุกอย่าง
่ อืม ใช่ค่ะ
หลายอย่างหลายแบบเลยทีเดียวนะครับผมแล้วยังไงครับน้องเจ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
คร
เพื่อัเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ ใช่ค่ะ
แล้วในคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวงานไหนยังไงกันต่อนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย